Good morning กับการตื่นนอนของคุณพ่อคุณลูก เป็นเช้าที่สดใสมาก นาริตาจังหายจากการเป็นโควิดแล้วจ้า 1 2 4 5 6 7 8โอ้ยสภาพคุณพ่อตอนเช้านะฮะทุกท่าน เช้านี้คุณแม่ไม่อยู่อีกแล้ว เช้านี้คุณแม่ไปไหนฮะไปเลือกกระเบื้อง เช้านี้คุณแม่แม่แพรวพราว เรียกสิแม่แพรวพราวแพรว บิ๊ก พ่อบิ๊ก พ่อบิ๊ก อะไรลูก เนี่ย พ่อบิ๊ก แม่เพิ่นไปเลือกกระเบื้องพี่น้อง แม่เพิ่นไปเลือกกระเบื้อง ส่วนคุณพ่อคุณลูกก็ตื่น นอนกันแค่อยู่กันแค่สองคน เฮ้ย แย่จังเลยนะนาริตะจัง กูกับปุสุอิชิ กูกับปุสุอิชิ นาวตาอึกสีเกรตา เฮ้ นาวตาอึกสีเกรตา นาวตาก็กูกะหาเรือปุสุอิชิ อิชิหาเรือ ปุสุชินะ ปุสุชินะ อันพอดีว่าห้องน้ำมันเก่าแล้วไงห้องน้ำมันเก่าแล้วก็เลยเพิ่นก็เลยอัน ให้สร้างมาเบื้องแล้วก็สิ ปลูกเบื้องใหม่ในห้องน้ำรีโนเวทห้องน้ำใหม่หลังนี่ หลังที่อยู่นี่แหละคุณพี่น้องหลังที่อยู่ปัจจุบันนี่แหละ จะรีโนเวท ห้องน้ำใหม่เพราะว่าเอาไว้ถ่ายโฆษณานะครับผม ทำไมนอนนิ่งอ่ะ อือรสอิสตุ อือรสไหม ล่าสุดหลับต่อนะฮะ ไปแล้วจิโอ้ยไม่โชว์ไม่โชว์ไม่โชว์ ไม่โชว์ ในตาหายจากเป็นโควิดแล้วเล่าถึงอาการการเป็นโควิดของเด็กน้อยนะครับผมของเด็กน้อยอายุ1 ขวบ ครึ่งนะครับผม1 ขวบ 5 เดือน 6 เดือนนี่แหละพี่น้อง วันแรกที่น้องเป็นนะครับผมน้องมีอาการนะฮะคือน้องจะไข้นะครับผมสำหรับใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงแล้วก็ถ้าเกิดน้องติดไม่ต้องกังวล บ่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดพี่น้อง เด็กน้อยติดกะหลายคนแล้วล่ะ คนใกล้ชิดข่อย ลูกหลานข่อยนี่ก็ติดหลายคนแล้ว กะออก กะปลอดภัยหมดทุกคนพี่น้อง แต่ว่าอาการโดยตรงของโรคน่ะ น้องน่าจะติดจาก ไม่รู้มันอธิบายไม่ได้เนาะ แต่ว่าให้เดาน่าจะติดจากไปเล่นเครื่องเล่นที่งานวัด ถ้าให้เดาจากการคาดคะเน คือว่าน้องไปเล่นเครื่องเล่นอยู่ น้องไปเล่นเครื่องเล่นอยู่ที่งานวัด งานวัดของแสงทองฟินแลนด์ ที่ว่าเป็นกลุ่มปิดนะ แล้วบัดนี้เครื่องเล่นมันน่าจะมีคนมาจับหลายอย่าง ก็เลยไป น้องก็ไปจับเครื่องเล่นไง บางทีน้องอาจจะไปจับเครื่องเล่น ก็เลยติดมาจากตรงนั้น พอหลังจากงานนั้นน่ะ ประมาณ 2-3 วัน ประมาณ 3 วันน่ะ ไข้น้องก็มี น้องมีไข้ มีแบบไข้ มีอาเจียน มีไข้ มีอาเจียนพี่น้อง มีไข้ มีอาเจียน หลังจาก 3 วันที่ไปเล่นสัมผัสมาน่ะ ไปสัมผัสมาน่ะ วันแรกก็ไข้สูงมาก 39 38 วันที่ 2 ก็ 38 38 วันที่ 3 ก็ มีไข้ มีไข้ทั้งหมด มีไข้ทั้งหมด 3 วันนะครับ 3 วันก็หายเลย 3 มื้อ 3 มื้อลูกข่อยหายซ้ำพี่น้อง เก่งบ่ คือเก่งแท้ลูก ฮะ คือเก่งแท้ เก่ง เทรนหน่อย เทรนหน่อย เทรนกับป๊าป๊าหน่อย เทรนมา เทรน จึง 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 โชว์พุงอันน้อยๆ โชว์พุงอันน้อยๆ นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้น้องเซาแล้วพี่น้อง เซาไข้เซาหยังแต่เมื่อวานพุ้นละ แต่เมื่อวานก่อนพุ้นละ กะอีก 2-3 มื้อ อีก 2 มื้อนี่ก็ปกติแล้วชีวิตคุณน่ะ นาริตะ อีกมื้อหนึ่งนี่ล่ะ มื้อสองมื้อก็ชีวิตคุณก็ปกติแล้ว ก็ตอนนี้น้องก็ ตอนที่น้องเป็นน่ะ น้องก็กินยาซาร่า ยาบรรเทาอาการปวด ตอนที่น้องเป็นโควิดน่ะ หมอให้ยาเป็นยาบรรเทาอาการปวด ยาบรรเทาอาการปวด ยาแก้ไอ ยาแก้อาเจียน ยาแก้อิหยังแหน่แต่ละอย่างพี่น้อง ยาแก้นั่นแก้นี่ล่ะ มาที่นี่ก็กินตามอาการ แม่เขาให้กินตามอาการพี่น้อง เขาบ่ได้มียาอิหยังเด้ นางเป็นคือยังนางเป็นไข้เลย จั่งแม่นกูเกิดมาเดา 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 เดา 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 กูตื่นแล้วกูก็เด้ง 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 เด้ง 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 ไอ้ไงหลัง คนที่ขับรถเร็ว เขาบ่ได้เป็นคนใจฮ้อน แต่เขาเป็นคนกตัญญู แม่น้องสาวจังว่าพ่อข้าวแล้วข้าวแล้วสิลำตัดดอกสอยสิลำตัดดอกคอยสิลำเกี่ยวเหนียวพันลา จำแมงกูเกิดมาเดาจำแมงกูเกิดมาเดาจำแมงกูเกิดมาเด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 า ส่องไผ่อะลูก ส่องดูใครคะ ส่องดูใครคะ อ้า จังดูไก่กะ อาจังดูไก่กะ อาจังดูไก่กะ อีเฉียนตาล่ะ อีเฉียนตาล่ะเฮ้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 กะโต ฮะตะ วาย ไปอาบน้ำไปพ่ออาบน้ำให้ปะ อาบน้ำไม่ได้ เดี๋ยววันนี้พ่อจะอาบน้ำให้แต่งตัวเท่ๆเลยเนาะ เดี๋ยวนี้แต่งตัวให้เท่ๆเลยนะคะ เอาแบบสวยๆเลยนะคะ โอเคไหมคะเดี๋ยวพ่อจะแต่งตัวให้แบบสวยๆเลยนะจ๊ะ แต่ดีที่พี่น้องลูกเป็นไข้บางใดนี่ก็อุกอ่างน้ำลูกไห้เบิดขึ้นหอดตะบนอนหอดตะบนอนพี่น้องพ่อแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วโอ้ย คือยังยกอกยกภูเขาออกจากอกพี่น้องตอนที่ลูกไม่สบายพ่อแม่ก็เป็นอุกอังเอาโอ้ย คือยาน้ำลูกพี่น้อง ไข่38 3 มื้อ 3 คืน เบิดคืนนี่บ่นอนเลย เบิดมือเบิดคืนนี่บ่นอนบ่หลับเลย ผู้ชูพ่อยัง ผู้ชูก่อนผู้ชูก่อนน้องนี่ชื่อเต็นเอเลกี่ที่นุ่งกาสานะ ฮะ บายบาย อีอ้วน อีตัน ขาสั่น หายหลังไหม หายหลังเลย เอาละพี่น้องเดี๋ยวคอยไปอาบน้ำให้ลูกก่อนเด้อ อาบน้ำให้ลูกแล้วก็มาดูว่าคุณพ่อจะแต่งตัวสไตล์ไหนให้กับน้องนาริตะจังนะจ๊ะ ตาตั้ง เฮ้บายบาย แม่ นี่แม่ โอ้ยจะมันยิงเนาะ จะมันยิงเนาะ